ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับเรา8ริ้วมินิโฟวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาที่ แหลมฉบังนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือแหลมฉบัง ดูบรรยากาศซะก่อน แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พามาดูเรือนะครับ เราจะพามาดูรถ B-max B-max ก็คือตอนนี้เป็นรุ่นที่กำลัง แข่งกันเยอะอยู่ในงานทามิยา ของทามิยาไทยแลนด์นะครับ รถก็เป็นของพี่โจ้นะครับ พี่โจ้ที่อยู่ชลบุรี อันนี้เราจะเจอกันที่ สนามแข่งทั่วๆไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้คุยกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้เจอพี่โจ้แล้ว พี่โจ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับผม วันนี้มี B-Max มาให้ดู2คันนะครับ เดี๋ยวพี่โจ้แนะนำก่อนเลยดีกว่าว่า2คันนี้มันมีรุ่นอะไรบ้างมีโครงอะไรบ้าง
นี่ครับผมอันนี้เป็นโครง FMA นะครับ ที่เขาเล่นกันทั่วไป อันนี้เป็นโครง FMA นะครับกำลังฮิตเลย ส่วนอันนี้เป็น VZ ครับ ซึ่งไม่ค่อยมีใครเล่น
แต่เราก็ลองทำดูนะ
เลย เลยอยากลองเล่น ไม่ให้เหมือนชาวบ้านเขา
เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้กระแส FMA กำลังมาแรงมากเลยตอนนี้ใครๆก็เล่นที่ไหนก็มีแม้กระทั่ง
ใช่ ใช่
Open Box ยัง FMA เลยตอนนี้
FMA พูดง่ายเล่นง่ายครับ
อ๋อมันเล่นง่าย
เล่นง่ายเล่นง่ายทำอะไรก็ง่าย
การ set up ง่ายไหม
ใช่ง่ายหมดทำอะไรได้ง่ายหมดอ่ะมันไม่เหมือนพวกซูเปอร์ทูพวก ไอ้พวกอะไรนะพวก VZ พวกเนี้ยจะเล่นยาก
แล้วส่วนตัวพี่โจ้เนี่ยเล่นรถมานานยังครับ
ผมเล่นมาประมาณ เล่นไป2 ปีแล้วก็เลิกแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ครับรอบนี้ประมาณปีครึ่งรอบนี้
2 ปีแล้วรู้สึกว่าตอนเนี้ยกับ2 ปีที่แล้วการเล่นแตกต่างกันเยอะไหม
ต่างเลย
ต่างหมายถึงว่าความยากหรือว่าการเซ็ตรถ
อ่า เออเล่นรถน่าจะคล้ายๆกันแต่ความเร็วของรถดิ
ความเร็วของรถมากขึ้นเนาะ
มันต่างกันเลยเพราะว่าสมัยใหม่มันเพราะสมัยก่อน
เพราะ
เครื่องมือรันมันไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมล่ะสมัยนี้โอ้โห วัดมออย่างเงี้ยวัดพวกแบบไปอุปกรณ์ที่ไว้ run มอเตอร์อะส่วนใหญ่ของดีๆทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องวัดดวงกับมอเตอร์เราอะว่าลูกไหนดีลูกไหน
ตอนนั้นก็คือพวกเครื่องรันอะไรมันยังไม่ทันสมัยเหมือนตอน
ใช่ใช้ถ่านจี้อย่างเดียวเลย แต่จะหาว่าแต่ก่อนก็ใช้ถ่านจี้ใช่ไหมทุกวันนี้ก็ยังใช้ถ่านจี้อยู่เลย
อ๋อ
แต่ก็ ถ้าเจอฟุกลูกไหนแรงก็คือแรงอ่ะ
แล้วเรา
คือโคตรรักษาเลยอ่ะลูกนั้นอ่ะ
มีวิธีการดูยังไงว่า แรงหรือไม่แรงหมายถึงว่าฟังเสียงเนี่ยเหรอ
ฟังเสียงสมัยก่อนไม่มี dyno ใช่ไหมครับผมว่าฟังเสียงจับรถเราว่าให้มันสู้มือเราว่า
ครับ
ถ้ามันสู้มือมันก็โอเค
อ๋อ เพราะว่าเทคนิคของแต่ละคนก็ต่างกันนะ
ใช่ไม่เหมือนกัน
อ๋องั้นเราเริ่มมาดูจากคันนี้ก่อนเลยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกตั้งแต่ทำคลิปไปคนสนใจ FMA เยอะมาก คันนี้ไหนพี่โจ้ลองอธิบายตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่หน้ามาหลังเลยครับ
อันนี้
อืม
ก็เป็นไม้ข้างหน้าจะเป็นฟูลี่นะครับไม้แท้
ครับ
ตัวใหม่ล่าสุด ของทามิย่าเลย2020โลหน้าก็จะเป็นโล13มิลทั้งถ้วยทั้งแบตอยู่ด้วยกันแต่ผมก็เสริมใส่ตุ้มหน้าไป เพราะ B-max มันต้องแบบกระโดดแบบหัวทิ่มหน่อยก็เลยใส่ตุ้มหน้าไปเพิ่ม
อ๋อเพื่อที่จะให้มันลงเร็วอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เบรกข้างล่างก็เป็นไม้ติมสองอัน
อ๋อ อันนี้เป็น step ที่เขาทำกันเยอะนะครับ
ใช่ ใช่ไม้ติมสองอันนะครับ ที่บางคนเขาบอกว่าใส่กันไม่ได้ครับ แต่มันใส่ได้ครับ
แล้วมันจะมีโอกาสหลุดไหมหมายถึงว่าเวลาวิ่งไปเนี่ย
ไม่หลุดอยู่แล้วครับเพราะว่าไอ้แท่งไอ้เนี่ยเสาเนี่ยมันยึดกับไม้ติมตัวล่างอยู่แล้วข้างในก็คือแทงขึ้นมาเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือ
ใช่
ยึดหน้าไว้
ใช่เป็น taper ก็คือทำให้มันเรียบ
แล้วสไตล์เบรกเนี่ยทำไมเราถึงเล่นเป็นน้ำเงินหน้าชมพูหลัง
อันนี้เบรกมันเล่นได้ทุกอย่างครับอันนี้ผมจะไม่ได้ผมแค่ทดลองเฉยๆกับรถคันนี้ครับว่ามันวิ่งได้ไหม อันนี้ยังใส่มอเตอร์ของไลท์แดนอยู่นะยังไม่ได้ข้ามไปเป็น
โอ้
hyper นะ
ยังไม่ได้เป็นกติกา B-max ถูกป่ะ
ใช่ใช่ยังใส่ไลท์แดนลองวิ่งดูก่อนแต่มันก็วิ่งได้แล้วแหละ แต่ใจผมก็อยากให้มันเป็น B-max ผมจะไม่ได้ทันได้ลอง hyper ผมจะไปลองที่งานทามิยาเนี่ย จะใส่ hyper ขวด
ครับงานทามิยาที่จะถึงก็วันที่
เขา
7ใช่ไหมวันที่ 7เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ศูนย์การค้าธานิยะอะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิด
สีลมอะครับ
แล้วก็
ส่วนปีกข้างก็จะเป็น
ไป อ่า
อันนี้จะเป็นของผมไม่แน่ใจว่าของอะไรนะแต่เป็นของแท้เนี่ยเป็น HG คาร์บอนเอ็มจะเขียนเนี่ยแล้วก็ใส่ตุ้ม AR แทน
อ๋อ
ตุ้ม AR
ผมเห็นบางคนนะเขาชอบเอาสกอตเทปมามัดไว้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่บางคนก็มัดแต่ก่อนผมก็มัด
แล้วการวิ่งมันมีผลไหมมัดกับไม่มัด
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ใช่
อ๋อ
มันต้องสังเกตอะบางทีผมไม่ค่อยสังเกตผมใส่วิ่งได้ผมก็ใส่เลย
อืม
ได้
ถัดมาก็จะเป็นกันชนหลัง
อันนี้ก็เป็นฉลางเบรกใหญ่ตัวใหม่ล่าสุด2020เหมือนกัน 2020ตุ้มยังฝืดอยู่เลยยังไม่ค่อยได้เล่นเลยคันนี้
แสดงว่าคันนี้ขึ้นใหม่เลย
ใช่ขึ้นใหม่แล้วก็โล13แต่อันนี้ก็ทำเป็นแบบเหมือนลูกนิด
รอ
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ลงไหมนะถ้าไม่ลงก็ต้องกลับไปเป็นแข็งเหมือนเดิม เปลี่ยนได้
น่าจะได้มั้งครับ เพราะว่า
เพราะเราไม่ได้ไปตัดไปเจาะอะไรใช่เป็นถ้วย
ใช่กติกาไม่ได้บอกไว้ว่าห้ามใส่สปริงอะไรแบบนี้
ใช่
ก็ต้องลองดูไม่แน่ใจ ถัดมาก็จะเป็น
เป็นล้อ
body นะครับ
body
body อันนี้คือ
อันเฟรมสั่งทำ
แล้วมันมากับโครงนี้เลยป่ะ หรือว่าไม่ใช่
ไม่ผมซื้อกล่องแยก
อ๋ออันนี้ก็คือซื้อแยกมา
ผมซื้ออะไรนะไอ้รถโบราณที่เป็นหลอดกายบ้างมาเอาล้อ ผมก็เลยเอาโครงมันมาใส่แล้วผมก็ซื้อ
อ๋อ
body แยกไปอีก
หมายถึงเราซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยเพื่อเอาล้ออย่างเดียวเนี่ยนะ
เอาล้ออย่างเดียว
โอ้โห สุดยอด
เอาล้ออย่างเดียวกับไม่ใช่ครับเอาล้อเอาล้อแล้วก็ชุดนิดหน่อยภายในมัน แต่ส่วนมากผมจะซื้อเอาแค่ล้อเพราะล้อมันไม่มีขายแยกอย่างเงี้ย
มันเป็นคาร์บอนไหม
เขาไม่ใช่ล้อธรรมดาแหละเขาไม่ระเบิดให้เรา
อันนี้คือล้อธรรมดาไม่ใช่คาร์บอนด้วย
ไม่ใช่ล้อธรรมดา
อ๋อ โห แต่จะเอาล้อเนี่ยนะ
จะเอาล้อเพื่อจะ
<laughs>
ซื้อระเบิดกล่องมาเอาล้อ
สุดยอด
แล้ว
ยางก็เป็นมารูนเนาะ
ยางบอลลูน25 ปี
ตัวนี้ช่ว
แกะห่อใหม่เลยเก็บไว้นาน
งนี้ราคาแพงมากยางมารูน
ใช่
ห่อละ100 กว่าบาท
แล้วก็10
จากปกติเท่าไหร่
120
120 120เป็น190แล้วก็เดี๋ยวตัว body ลองถอดตัว body ดูนะครับ ตัวนี้มันทำมา
สั่งทำสีมาครับถ่ายรูปรถไปแล้วก็บอกว่าคอนเซ็ปต์ก็คือ
เนียนมาก
กันดั้มสีเขียวครับแต่เอาสีไม้เนี่ยไม้ให้ตรงกับไม้
อ๋อเป็นตัวอย่าง
ใช่เขาเลยทำให้
จากที่ไหนบอกได้ไหมครับ
ค่าเผาถ้าเข้าไปในเพจก็เขียนว่าเดี๋ยวผมเปิดก่อนผมลืมชื่อ Art of อะไรเนี่ยใช่ไหม Art of Mini for View เนี่ยของพี่คนเนี่ย
อ๋อ Art of Mini 4 Wheel นะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือทำสี body
ใช่ ผมทำมาหลายคันแล้วครับ
ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนทั่วๆไป
ไม่มีครับ ข้างในก็ใส่สะพานไฟทองปกติครับแล้วก็เผาซิ่งแค่นั้น
แล้วกติกา B-max เนี่ยมันประมาณไหนครับ
มีมาก็พูดง่ายๆครับ standard ใส่เปลี่ยนมอเตอร์
standard เหมือน อ๋อ เหมือนที่เราเคยเล่นนี่เอง
hyper power อะไร power speed ด้วยนะครับ
กติกา B-max ก็คือเหมือน standard ที่เราเคยเล่นนะครับ
ใช่
แค่เปลี่ยน
เปลี่ยนมอเตอร์ให้มันแรงขึ้น
อ๋อ เปลี่ยนมอเตอร์อะไร ครับสำหรับ FMA คันนี้ก็ รายละเอียดมีประมาณนี้นะครับ มีอีกคันหนึ่งก็คือจะเป็น VZ
อันนี้เป็น VZ
นี่ VZ
อันนี้เป็น VZ ทำคล้ายๆกันเลย
สเต็ปคล้ายๆกัน
step คล้ายกันเลยแต่ ที่ยากที่สุดคือไอ้หันข้างๆเนี่ยสองข้างเนี่ยต้องวัดให้เป๊ะๆเลยเพราะว่ารูมันไม่ตรง นะพอรูมันไม่ตรงอะ ต้องวัดให้เป๊ะแล้วก็หยอดกาวเลย คือทำลายโครงไปเลย
อ๋อ
พังก็คือหักก็คือทำลายโครงเลยซื้อโครงใหม่มาใส่อย่างเดียว
หมายถึงว่าถ้าวิ่งไปแล้วมันโดนอะไรมันก็จะผุบเข้าไปเงี้ยเหรอ
ใช่ถ้ามันจะเข้าหุบใช่ไหมคือมันต้องปัดสองข้างนี้ให้มันเข้ากับข้างเนี้ย
อ๋อ อ๋อทีเนี้ยเราจะเจาะ100น็อตก็ไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่าเขาไม่ให้เจาะ
เจาะ
ถูกป่ะ
คือถ้าเล่นนะครับบ้านเราปกติไม่ถ้าไม่ใช่งานทามิยา มันก็ได้เพราะเราไม่ได้เจาะ เพราะเราเจาะกันเองได้ใช่ไหมเราเล่นกันเองแต่เขาไม่ได้ทามิยาเขาไม่ให้เจาะหยอดกาวแม่งเดียว
ใช่ครับ แล้วสเต็ปเบรกอ่ะไหนๆก็หงายขึ้นมาแล้วสเต็ปเบรกคันนี้กับคันนี้ทำไมมัน
อันนี้สเต็ปเบรกนี้ต้อง
ถึงต่างกัน
อันนี้ร้านพี่กุ๊กทำให้ครับ KB
อ๋อ
ของคันนี้นะ ในนี้
คุก KB นะครับ
พี่กุ๊ก KB ครับทำให้
อันนี้ใช่สกอตเทปของทามิยาป่ะ
บอกเขาใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันนี้สกอตเทปร้านพี่กุ๊กเขาแปะให้ครับเขาบอกว่าแปะมันอยู่ทนกว่า
อ๋อ
อันนี้มาเล่นบ้านๆครับ
ครับคือถ้าเล่นสนามนอกไงก็ได้นะ
ใช่เล่นไงก็ได้ครับ
แล้วก็มีสเต็ปนี้มีเจาะล้อ
เจาะล้ออันนี้ขอเจาะล้อเพราะว่าน่าจะไม่รอดเพราะมันหลวมแล้วผมก็เลยเจาะล้อเขาให้เล่นอยู่ก็เลยตัดไป
แต่จริง แต่จริงๆจริงๆกติกาทามิยาก็เจาะได้อยู่แล้วเนาะ
ปกติเขาไม่ให้เจาะ เจาะได้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมไปเล่นที่ไหนเขาก็ให้เจาะนะ
ได้ผมว่าจำได้ว่าทามิยาให้เจาะล้อถ้าเป็น
ใช่
standard ขึ้นไปอ่ะ
ใช่ อันนี้จะเป็นทรงไม้25 ปีมันจะหายากนิดนึงนะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นสีชมพู
เป็นเวอร์ชันสีชมพูอันนั้นจะเป็นเวอร์ชันสีเขียว อันนี้น่าจะเก่ากว่านะครับ
คนละสี
ความหายากไม้ครับ
แล้ว body อ่ะ body กับ
body เป็นของรุ่นนี้เลย
อ๋อเป็นของโครงตัวนี้เลย
ก็คือซื้อรถมาเอาแต่ body กับ
ซื้อรถมาเอาแต่ body
เอา body กับ
โครง
กับยางแค่นั้น
อ๋อซื้อรถมาเอา body กับยางมารูน
ใช่
อืม
ล้อคาร์บอนขายไม่ชอบลายนี้ลายที่เป็นคาร์บอนแบบเนี้ยผมไม่เอาไม่ชอบ
อ๋อแต่
ผมก็ขาย
ผม
โครงขายล้อขายไปเลยผมเอาแค่ body กับยางไว้
ผมเคยเห็นบางช่วงนะไอ้รถตัวเนี้ยบางทีมันก็หาง่ายนะบางครั้งอ่ะ
ใช่ ตอนนี้
เพราะ
มีคนเอาออกมาวางขายเยอะครับเพราะว่า มันกลับมาฮิตอีกแล้วเพราะว่ามันคุ้มกว่าที่เราซื้อคันเดียวได้ทั้งล้อคาร์บอนได้ทั้งยางมารูนนะครับ รถมันวิ่งได้ครับ จริงๆบอลโค้งมันนั้นเดิมที่เป็นสีขาวสีฟ้าขาวอ่ะมันก็วิ่งได้นะครับแต่ผมไม่ชอบสีแบบนั้นเลย
ไม่ชอบสีมันแค่นั้นเอง
ผมก็ซื้อโครงดำมาเปลี่ยนอีก
แล้วความลื่นมันต่างกันไหมหมายถึงว่า
เหมือนเดิมเหมือนกันครับ
สีขาวกับสีดำอะไรพวกเนี้ย
ไม่เกี่ยวผมเหมือนกันหมดครับ
อ๋อ
ผมเอาความชอบของเรามากกว่าชอบสีดำใช่ใช่
มันก็อยู่ที่การเซ็ตรถอะเนาะ
มันอยู่ที่เซ็ตรถเซ็ตเบรกมากกว่าแล้วก็มอเตอร์ถ้าเราแรงจัดก็ต้องทำเพลาให้มันรับกับรถมันได้ครับ
อย่างนี้
อย่าให้มันลูกพอออกตัวนี่ดังแก้ครับไม่ช้าแล้วเขาก็ไปกันแล้วเราต้องรอไป พอเราจะมาอีกทีก็รอบสองอ่ะ
อ่า ผมเคยได้ยินคนพูดเยอะเหมือนกันว่าโครง VZ เนี่ยมันชอบเปลืองมีเสียงดังใช่ไหม
ใช่ ใช่ดังแล้วหอน
แล้วมันมีวิธีแก้ไหมอย่างเงี้ยเป็นเคล็ดลับเลยไหมบอกได้ปะ
ดังโยนเทวโค้งทิ้งเลยครับ
ยังไงนะ
เล่นไปสักพักพอมันดังหอนพอเราวิ่งในรางมันจะหอนแบบ
แต
กรี๊ดก่รี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ยผมก็โยนโค้งทิ้งเลยเปลี่ยนโครงใหม่เลย
อ้าวแล้ว
แล้วมีวิธีนึงก็คือทำเพลาให้มันพอดีอ่ะเพลากลางให้มันพอดีจัด
เรา ลองเปิดดูได้ไหมหมายถึงว่าเปิดแค่ body พอ
ๆเปิดได้แต่คือมันต้องแบบพอดีมากๆอ่ะ คือ เคยลองทำมาหลายคันแล้วต้องทำให้มันพอดีแล้วแบบต้องทำให้มันทนมากๆกับเพลากลางอ่ะพี่
อืม
เพราะว่าเนี่ย
อ๋อเพลากลางก็คือเส้นนี้แหละ
ใช่ใช่มันจะตรงเนี้ยมันจะบาง
เออ
ข้างหน้าก็บาง
ผมเห็นหลายคันแล้วไงบางทีแบบบางทีเล่นไปยังไม่ถึงสองสามรอบเลยมันก็ดังละ
ใช่มันหอนมันหอนอยู่แล้วเอกลักษณ์เลย
ใช่ปะ อืม
แล้วถ้าไปใส่ตัวเนี้ยไอตัวดันไปเนี่ย เนี่ย รถมันวิ่งแปลกๆเลย ผมก็ไม่เข้าใจ
แล้ว
ซึ่งเอาของ S2 มาใส่ได้นะที่มันเป็น เหมือนแบบว่าแผ่นในที่แบบเป็นปีเนียมอะแล้วกดเข้าไปใส่ไม่ได้ผมก็หาหลายอันแล้ว ผมต้องเอาเนี้ยมาใส่พอใส่ปุ๊บมอเตอร์มันจะขยับมาข้างหน้าเนี่ยคันนี้มันจะแน่นเลย แม่งรถแม่งวิ่งได้เลย
อืม แล้ว
มันอยู่ที่คนเล่นหน่อยมั้งพี่
ผมเห็นทรงมันอ่ะ บางทีเราก็คิดเองนะมันคล้ายๆกับ Super Two กับ VS รวมกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ แต่เคยเห็นผมเอาโครง VZ อะไปทำเป็น คนที่ทำ standard S2 อะ ผมลองทำมันก็วิ่งได้นะ วิ่งเร็วเหมือนกัน
แล้ว
แต่มันจะโดดไม่เหมือนกันเลยมันจะโดดคนละแบบเลย แต่ผมว่าโดดอะไรเนี้ยโดดเนี่ยโดดสวยกว่า
อ๋อแล้วความตรงอ่ะหมายถึงว่าโดดตรงอะไรเงี้ย
โดดตรง ต้องดูที่เบรกเราด้วย
อ๋อมันขึ้นกับการเซตอะเนาะ
อ่า ที่เบรกใช่ ที่เบรกเราไม่ตรงเนี่ยแม่งสะกิดหน่อยเดียวแม่งเอ็นมาข้างแล้ว
เพราะว่าบางทีเราอาจจะมองว่า Super Two มันเซตง่ายอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
แต่รุ่นเนี้ยเหมือนกับว่าเขาทำรูยึดทำอะไรมาเพิ่มเยอะทำให้เราทำรถได้ง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ทำมันเยอะใช่
ใช่ป่ะ ทำให้เราทำรถได้ง่ายขึ้น บางคันผมเห็นใส่ตุ้มตรงนี้ก็มีเนี่ย ตรงเนี้ย
ใช่อย่าง
เพราะ body
ผมกำลังคิดใหม่อยู่คืออันเนี้ยมันใส่แล้วมันทำลำบากใช่ไหม คาดไม้มันจะขวางอยู่เพราะแม่งแนวเดียวกันใช่ไหม แนวเดียวกับน็อต เพราะว่าพอไม้เราฟาดขวางอ่ะเราก็จะได้รู อันจริงก็ได้ ลงเป๊ะ จะได้ไม่ต้อง
อ๋อแล้วมันจะติดใต้ท้องเหรอ
ไม่ติดอีกเพราะว่าเราทำเป็น taper เลย ต่อว่ารถมันสูงอยู่แล้วมันเหลือเยอะพี่ มันจะคล้ายๆไอ้ตัวที่ใส่ปีกกลางอ่ะใช่ไหมใช่จะเหลือเยอะ
อ๋อใช่ Super Two มันมีล็อกของมันด้วย
ใช่
ส่วนคันนี้อันนี้มันใส่ light dash อยู่
ใช่แต่ละแดน
แต่มันก็เป็นกติกา B-Max เหมือนกัน
ใช่ ถ้าจะเล่น B-max ก็ต้องขยับเป็น hyper แต่คือเราแล้วไม่รอด เพราะทรงรถมันไม่น่าเล่นอ่ะ เพราะว่าเอาไปเล่นในนี่ดีกว่าเล่น standard ดีกว่า
เล่น standard ได้เบาด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่า ความรู้สึกพอตอนรถมันโดดอ่ะถ้าเป็นมอเตอร์แรงมันจะเป็นอย่างนี้เลย เข้าใจไหมมันมาแรงมันโดดหน้ามันไปอย่างเงี้ย
หน้ามันจะลอยนะ
ใช่ไม่เหมือนมอเตอร์หน้ามันหน้าไม่ทิ่มใช่ไหม ยังพอได้อ่ะ แต่มันอยู่ที่คนเซ็ตนะพี่ผมว่ารถทุกคันอ่ะมันวิ่งได้หมด มันอยู่ที่คนเซ็ตเบรกเซ็ตมอเตอร์
แล้วเคยสังเกตไหมว่าทำไม standard กับ B-Max ไม่มีใครเอามอเตอร์กลางมาเล่นเลย
มี
มีไหม
มีไหมถามว่า
มีแต่น้อยคันเนาะ
มีเล่นถ้าคนเล่นเป็นนะพี่ เท่เลยนะ
ใช่มันต้องฝีมือจริงๆนะ
ผมเคยลองทำแล้วมอเตอร์กลางคันหนึ่ง ยอมเป็นคนละ ไม่รู้ทำไมมอเตอร์ก็แรงแรงมากเลยแต่ไอ้แดนสองหัวแรง แต่รถต้องแบบ เป๊ะ
ทั้งที่น้ำหนักมันก็ดีนะหมายถึงว่า
ๆใช่ balance ดีด้วย
balance ของถ่านของมอเตอร์มันอยู่ตรงกลางหมดใช่ปะ
ผมเคยไปแข่งที่ MB ครับมีคนครั้งหนึ่งผมเคยเห็น น่าจะเป็นรถคันนั้นของมาจาก อยุธยามั้งโอ้โหผมตกใจอ่ะวิ่งโคตรดีเป็น MA ด้วยแหละดีมากผมก็ตกใจเลย MA วิ่งดีจัดๆเลย
MA ด้วยนะ
แล้วก็ไปเล่นที่ KB มีอยู่คันนึงเป็น MS อันนั้นก็เล่นดี แต่คือความแรงเขาแรงเกินไงมันแรงมาก พอมันแรงมากแล้วมันจะทำแบบเราจะเซ็ตเบรกลำบาก
อืม
พอเรา drop ผ่าน drop อะไรพวกเนี้ยมันก็ตามเขาไม่ทันอะไรเงี้ย
ผมว่าน้ำหนักมันก็เยอะด้วยแหละโครงมันก็หนากว่าพวกนี้นะ
ใช่ ใช่
น้ำหนักแค่น้ำหนักโครงช่างมาเนี่ยต่างกันเยอะแหละ
แต่ผมจะทำอยู่ FA จะเขาจะลองกลับไปทำอีกสักรอบ จะลองกลับไปทำอีกสักรอบ FA อ่ะ
อย่าง step คันนี้ก็คือกติกา B-max กับ standard อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
แล้วคันนี้ได้เคยเอาไปแข่งสนามเล็กๆข้างนอกยัง
แข่งหมดแล้วพี่
อ๋อ
คันนี้มันเข้ารอบ 40 คัน MB ที่มาเก็ตวิลเลจเพราะว่ามันได้โควต้ามาคันเนี้ย ได้บัตรโควต้ามา แล้วก็เมื่อคืนก็ ชนะที่แปดริ้ว
สดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้
ชนะแบบฟุก
แล้วคิดว่าโครงเนี่ยเหมาะกับสนามยิงหรือว่าเทคนิค
ๆผมว่ายิงดีกว่า
ยิงดีกว่า
ใช่เพราะว่ามันเร็ว สังเกตถ้าสนามมันรับแผ่นเดียวอ่ะมันไม่ทัน
เหมือนมันลงไม่ทันเนาะ
มัน เหมือนมันลงไม่ทัน ถ้าแผ่นเดียวต้องใช้พวก FA เล่น
ใช่มันก็มีสไตล์ของมันนะเนาะ
ใช่ ซูเปอร์ทูเงี้ยซูเปอร์ทูแผ่นเดียวได้แต่อันนี้ต้องสองแผ่นอ่ะคือมันเหินห่อเหินไปเลยอ่ะ พอใส่ตุ้มหน้าหนักนะพอลงปุ๊บแม่งดีดขึ้นอย่างนี้เลยรถอ่ะ ผมเคยลองแล้วใช่
อ๋อ มันอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่โอ้หลายอย่างสนามเทคนิคสนามยิงก็การวิ่งก็ต่างกันอีก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแต่คันนี้เบรกหน้ามันจะมีแค่แผ่นเดียว
มีแค่นี้ครับแผ่นเดียว
แล้วเคยเล่นเบรกหนาไหม
เล่น
เป็นไงผลเป็นไง
มันเบรกเกินไปไม่ชอบ
มันเบรกเยอะเกินไปอ๋อ
ใช่ เลยใช้แค่นี้ เพราะว่าสมมติว่าไม่มีคันหนึ่งผมไม่ได้เอามาคันนั้นน่ะเบรกชมพูไม่น่าหลังเลย แต่แรงกว่านี้ไม่รู้ว่าทำไมมันแรงขนาดนั้น เซ็ตเบรกจำไม่เคยอยู่เลย
อ๋อ
ใส่มอเตอร์ใหม่ก็วิ่งอย่างนั้นนะผมก็ไม่เข้าใจว่าคันนั้นมันเป็นยังไง
เพราะว่าตอนเนี้ย VZ กับ FMA เนี่ยสองตัวเนี้ยรู้สึกคนเล่นกันเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อย
แต่เวลาไปแข่งรายการใหญ่ๆอย่างที่ไปแข่งมาเก็บเป็นเหรียญดีๆ หนึ่งประมาณ ห้าประมาณ60% 70%เลย FA Super 2จะหา VZ FA VZ นี่ไม่ค่อยมีเลยยาก
ๆต้องปั้นขึ้นมา VZ นี่ต้อง
ต้องปั้น ปั้นเอง
ใช่
ลองเอง
ถ้ามันเจอจุดเมื่อไหร่มันก็คงจะนะ
ใช่เจอจุดวิ่งได้
ก็คงจะวิ่งได้เหมือนซูเปอร์ทูอะไรเงี้ยแหละ
แต่ผมขับ Super 2ผมก็วิ่งไม่ได้อะผมก็งงกันเพราะผมไม่เคยเล่น ผมก็จับ VZ เลย
ครับสำหรับรายละเอียดของทั้งสองคันวันนี้นะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะทำรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครง FMA หรือว่า VZ นะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับ อาจจะเป็นแนวทาง หรือว่า แนวทางที่ทำให้เรา ทำรถทำอะไรเงี้ยครับ อาจจะได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับวันนี้เราก็มีเป็น ของเล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้พี่โจ้ด้วย กายหยิบรถมา อันนี้ ถ่ายอยู่ปะ อันนี้จากสนาม8 ริ้วนะครับเขาฝากมาให้กล่องหนึ่งเอาไว้ทำเซตรถต่อนะครับ
โอเคครับพี่ โอ้โห ขอบคุณมากพี่
เป็นรถรุ่นอะไรเนี่ยแมกนัม
ครับ